ฝันเห็นไก่หรือเป็ด บินเข้าหา ได้จับหรือได้กิน ทำนายว่าเป็นฝันดี ท่านจะได้โชคลาภประเภทข้าวของเงินทอง หรือสิ่งมีชีวิต อาจเป็นบุตรหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้ มีเกณฑ์ว่าจะได้ทรัพย์มาต่อยอด จะมีโชคลาภพอหอมปากหอมคอ มีคนเอาข่าวดีมาให้ ลูกหนี้เอาเงินมาคืนโดยไม่ได้คาดคิด ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัสจากหน้าที่การงาน แต่ก็ต้องใช้ความอุตสาหะเข้าช่วยด้วยนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นไก่ที่เป็นซากไก่เน่า กินไก่เน่า มีคนนำไก่เน่ามาให้ หรือฝันเห็นซากไก่ตาย ท่านว่าจะเป็นฝันที่ไม่ดี เป็นลางบอกว่าจะมีเคราะห์ มีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือถูกทำร้ายร่างกาย ถูกหลอกลวงจนเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือเข้าไปพัวพันเรื่องของชู้สาว ทุกเรื่องที่กล่าวมาจะเป็นเพศตรงข้ามเป็นผู้กระทำให้เกิดขึ้น ฝันเห็นไก่หรือเป็ด เลขมงคล 12 19 49 17 27 127 273 278 877